มาแก้ไขกัน นี่ คราวนี้จะลองพลาสติก พลาสติกนี้มันเป็นพลาสติกหลังคากันแดดอะเก่า เผอิญมี ก็เลยบอกว่ามันรับไม่ได้หรือเปล่า ไอ้ตะกร้ามันรูมันใหญ่ไป แล้วดินมันก็ไหล ดินคราวที่แล้วอะมันเป็นเศษขุยมะพร้าวอะ ตอนนี้ก็ไปผสมดิน เอาดินมาผสม ดีขึ้นเยอะ นี่ หน้าดินได้หน้าดินสวยๆเลย กับมะพร้าว อย่างนี้เลย ได้แล้วก็ปุ๊บใส่ ลอง ใส่อย่างนี้เลย รู้ละ ดินไม่ไหลแน่ๆ